จะวัดนะครับขนาดของเจ้าตัวนี้มีขนาด ห้าร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับในจุดที่เรามองเห็นนะ ซึ่งหาดทรายตรงนี้นะผู้ชมนี่มีหาดทรายอยู่แล้วนะแล้วถ้าเกิดเราลองลองปิดปั๊บเราจะเห็นว่าหาดทรายสีเนี่ยก็ยังอยู่นะอยู่พื้นใต้พื้นของตัวสีขาวตัวนี้ดังนั้นแสดงว่าไอ้ตัวสีขาวที่อยู่ด้านบนนี้นะครับมันต้องไม่ใช่หาดทรายแน่ๆเอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับเราจะเอาพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมาในทุกๆสัปดาห์มานำเที่ยวรอบโลกเหมือนเช่นเคยเลยนะครับใครมีอะไรที่อยากจะให้ผมไปเนี่ยจะให้ผมไปที่ไหนนะจุดใดเนี่ยสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดเป็นก็บอกชื่อพื้นที่ใกล้เคียงมาก็ได้นะครับของใครน่าสนใจจะได้นำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณอภิสิทธิ์คันจรัตน์นะครับบอกว่าพี่ครับไปดูประเทศไทยในประเทศไทยนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดไปใส่แล้วก็ไปดูกันนะครับประเทศไทยในประเทศไทยนะครับอ๋อมันเป็นเกาะที่ถูกทำให้เป็นประเทศไทยอ๋อเกาะรูปประเทศไทยนี่นะครับดูภายในเกาะรูปดิอ๋อนี่พื้นแบบชัดๆเป็นแบบนี้นี่มีคนบินโดรนแล้วถ่ายมาให้ดูนะครับเป็นเกาะที่ประเทศไทยในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ บางรักนะอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับเป็นบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ แม่น้ำตรงนี้นะครับเป็นประเทศไทยที่อยู่ในบ่อน้ำของประเทศไทยอีกทีหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ของประเทศเลยเออน่าสนใจดีนะ เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยนะครับ พิกัดต่อมาจากคุณคูชูโนกิเก้าห้าสองบอกว่าพี่ครับลองไปดูครับเพนกวินเยอะมากแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกันไปดูเพนกวินกันดีกว่าครับตอนนี้เราอยู่ที่ขั้วโลกใต้แน่นอนเลยอย่างเงี้ยสภาพอย่างนี้นะครับอยู่เกาะที่อยู่ในส่วนแหลมของแอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้ตรงนี้นะครับ น่าจะมีเพนกวินเยอะครับในแถบแถบนี้นี่ถ้าเราใช้ Street View ลงไปเนี่ยน้อยมากที่เราจะไม่เจอเพนกวินนะครับ มาดูกัน อ๋อเนี่ยมีเป็นผู้คนไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวหรืออะไรครับน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะปกกล้องถ่ายรูปมาขนาดนี้นะครับมาดูเพนกวินที่ขั้วโลกใต้กันนะดูดิน้องเต็มเลยน้องไม่กลัวคนด้วยนะแบบว่าเหมือนว่าคนเนี่ยมาจนแบบเพนกวินชินไปแล้วนะครับแล้วก็เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาไงนะครับเลยแบบดูเดินในระยะใกล้ๆแบบนี้ เยอะมากนะครับ ลองดูใน Street View อื่นๆดิมันเพราะมันเยอะมากตรงจุดนี้ดิโอ้นี่ยังเยอะอยู่เลยครับเต็มไปหมดเลย เรียงรายไปจนสุดลูกหูลูกตาดูนู้นข้างบนนู้นก็ยังมีเพนกวินนะครับ ลองขึ้นไปดูบนภูเขาได้มีเพนกวินป่ะ บนภูเขาลึกๆเลยอ่ะตรงนี้มีป่ะถ้ายังมีเพนกวินนี่สุดยอดมากเฮ้ยยังมีอีกอ่ะนี่ขึ้นภูเขามาไกลแล้วยังมีนะนี่ใกล้ๆเลย อยู่ทั่วเกาะจริงเลยดิโอ้เราดูเลยดิอ่ะลองตรงนี้ดิตรงนี้ไม่น่ามีละจะมีเพนกวินได้ไงไกลขนาดนี้เออเพนกวินขึ้นมาไม่ถึงแล้วเพราะเพนกวินต้องอยู่ชายฝั่งนะครับเพราะว่าจะต้องอยู่ใกล้อาหารครับไม่น่าขึ้นมาไกลขนาดนี้ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เพนกวินอาศัยอยู่ขั้วโลกใต้เยอะแยะมากมายเลยเราลงลงมุ่งว่าสักที่ไหมดูดิว่าจะเจอเพนกวินป่ะ ใช้ฟังไหนสักที่หนึ่งนะครับ นี่นี่แถวนี้อ่ะมีอ่ะคิดว่ามีเพนกวินไหม มีเห็นป่ะลงมั่วๆยังเจอเพนกวินเลยเนี่ยสำหรับใครที่อยากดูเพนกวินก็ลองมาในแถบๆนี้ดูนะครับก้อนไหนก็ได้น่าจะมีหมดนะครับ เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลย พิกัดต่อมาคุณแสงปาชาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามบอกว่าพี่ครับมันคืออะไรครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดนะครับมาใส่ตรงนี้แล้วก็ไปดูกันเลยมันคืออะไร เออดูเหมือนจะเป็นสนามบินหรือเปล่าในสหรัฐอเมริกาที่อยู่ที่ฮาวายนะครับฮาวายเป็นเกาะเกาะหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ไกลแผ่นดินจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีพื้นที่มากมายภูเขาไฟเยอะแยะนะครับและหนึ่งในนั้นก็อะไรแปลกๆแบบนี้น่าจะเป็นสนามบินเก่าที่ถูกน้ำท่วมจากบึงนะ เรา Street View ลงไปดูไม่ได้แน่นอนนะครับแต่การคาดว่าดูจากร่องน้ำตัวนี้ไม่รู้ว่าใครมาขุดร่องน้ำทำอะไรหรือมันเป็นสนามบินเก่าหรือมันเป็นอะไรอันนี้ไม่อาจทราบได้เลยแต่ดูเหมือนจะเป็นสนามบินอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าแล้วเหมือนรอบๆเลยจะมีลูกกิ่งต้นต้นไม้อยู่ตรงนี้เมื่อก่อนอาจจะเคยเป็นป่ามาก่อนครับแล้วโดนน้ำท่วมอะไรทำนองนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับในฮาวายก็ทรัพยากรพวกป่าเปิดอะไรนี่หลากหลายมากจะเป็นที่ที่คนชอบมาเที่ยวด้วยนะครับทะเลที่สวยๆเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยพิกัดต่อมานะครับจากคุณโปอีดิตนะครับบอกว่าอะไรไม่รู้ยาวๆเหมือนงูเลยครับเราก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยเฮ้ยทำไปเล่นไปนะที่คือแคนาดานะครับในป่าจุดรอยตัดของภาพนะครับในกลางบึงน้ำ โอ้โหหาเจอได้ไงวะเนี่ยเลื่อนมาเจอได้ไงวะเนี่ยเหมือนงูนะครับหรืออะไรสักอย่างสีขาวๆกำลังว่ายน้ำอยู่กลางบึงเลยนะครับผมสงสัยว่าแป๊บนึง เราก็ต้องใช้ Google Earth Pro นะครับในการย้อนเวลานะครับถ้าเราย้อนเวลานะครับแล้วมันยังอยู่ที่เดิมแสดงว่ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือหาดทรายหรืออะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราย้อนเวลาแล้วมันหายไปแล้วก็มันต้องเป็นอะไรที่แน่นอนนะทำไมภาพมันถึงตัดครึ่งตัวนี้ตลอดเวลาวะและไอ้ขาวๆนี่มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันคือหาดทรายตรงกลางเหรอแล้วภาพก็ไม่มีด้วยอีภาพสุดคืออันนี้เป็นรอยยาวๆนะครับเหมือนจะเป็นอดีตมันเคยเป็นหาดทรายมาก่อนเหรอแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเงี้ยเหรอ อ่ะตอนนี้ผมรี Google Earth Pro มาใหม่เพื่อที่จะวัดนะครับขนาดของเจ้าตัวนี้มีขนาด ห้าร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับในจุดที่เรามองเห็นนะ ซึ่งหาดทรายตรงนี้นะผู้ชมนี่มีหาดทรายอยู่แล้วนะแล้วถ้าเกิดเราลองลองปิดปั๊บเราจะเห็นว่าหาดทรายสีเนี่ยก็ยังอยู่นะอยู่พื้นใต้พื้นของตัวสีขาวตัวนี้ดังนั้นแสดงว่าไอ้ตัวสีขาวที่อยู่ด้านบนนี้นะครับมันต้องไม่ใช่หาดทรายแน่ๆมันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะท่านผู้ชมคิดว่าภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันคือตัวอะไรนะครับคอมเมนต์ได้เลยงูขาวนะครับงูยักษ์นะฮะขอนไม้ สายยาง หรือว่าจะเป็นหาดทรายแต่หาดทรายก็ไม่ควรจะขาวขนาดนี้นะมันขาวแบบแปลกประหลาดมากๆอยู่กลางหนองน้ำในแคนาดาตรงนี้เลยก็ประมาณนี้ครับสำหรับพิกัดนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลย พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับบอกว่ามีงูอีกแล้วครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาแล้วก็ไปดูกันเลยนี่ตัวอย่างใหญ่นะครับแต่อันนี้ดูง่ายเลยอันนี้หาดทรายแน่นะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าตรงนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเออมันมีสันทรายแล้วก็มีหาดทรายที่มองมองจากอวกาศเดี๋ยวมันดูรูปร่างยิ่งใหญ่และน่ากลัวเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ไอ้เมื่อกี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะอธิบายยากกว่านี้เยอะแต่อันนี้ค่อนข้างจะอธิบายง่ายเนอะอยู่ในส่วนโหแหลมตัวนี้ของโลกพอดีเลยนะครับอ่าเส้นแบ่งเขตแดนสองเกาะนี้เราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะฝั่งนี้รัสเซียฝั่งนี้สหรัฐอเมริกาเนอะแล้วก็มีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับจบไปกับอ่าหาดทรายที่ดูเหมือนงูนะใครชื่นชอบนะครับกดไลค์นะครับเพื่อกระตุ้นอัลกอริทึมนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ขอบคุณมากๆเลยเนอะใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเมื่อผมลงคลิปเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมคนแรกเลยจะได้เข้ามาเมนแรกเมนหนึ่งเมนสองเมนสามนะครับเดี๋ยวไปตามกดหัวใจให้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ากราบสวัสดีครับ